กดกล้องแล้วค่ะอ่ะกราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพร
ค่ะ ลาววันนี้เนาะค่ะ ปู่เนาะ
อืมลาวมื้อนี้ ได้คำนวณต่องวดไว้แล้วก็ได้ส่งให้ เอฟ ซี ในโทรศัพท์บางบางผู้บางคนแล้วก็ได้บอกเขาว่าอย่าลืมเอาไปซื้อธกสด้วยมันออกธกส
เอาธกสออกอันนี้อหย่างก่อนสี่เก้า
เอาหกแปดล่างเด้
โอ้ เนาะ
<laughs>
นี่แหละนี่แหละนี่แหละโอ้ยเนาะ เดี๋ยวบ่บุญนังเที่ยก็บ่ทันกันคือว่าเนาะค่ะปู่ปู่มามางวดนี้แบบใดค่ะบ่แบบบ่ประมาทแม่นบ่ค่ะปู่
มาแบบไม่ประมาทมาแบบ ไล่จับแบบไม่ให้มันมีที่หลบซ่อนได้
<laughs>
สองตัวมาตัวปรับลุกใหม่
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าวิ่งถ้าเด่นสองตัวมาตัวนี่เขาสุงวัดพุ่นละบ่แม่นคุย
แม่นอยู่ค่ะปู่
เมื่อกี้นั่นเมื่อกี้ประมาทพวด ที่แรกเริ่มเดิมที่เนี่ยมันคำนวณได้เลขสี่
<laughs>
ก็เลยเข้าใจว่ามันต้องบวกแต้มหนึ่งคิดเข้าใจว่าเลขเจ้าของไงส่วนเจ้าของมันเพิ่มแต้มแล้วต้องเพิ่มเพิ่มไปน้ำมัน
ค่ะ
นะมันมาเลขสี่ซะทั้งนี้เจ้าของไปเพิ่มเป็นเลขห้ามันบ่สี่กับห้ามาตัวมันบ่สมมติว่า
ค่ะ จ้า
มันมาเลขสี่ซะนี่เจ้าของเป็นเป็นรูดห้าบาดนี่เด่นห้าบัดบ่ถือบาดนี่
จ้า
แต่ว่ามือนี่เป็นต้นไปตลอดปี ตลอดปีนี้สองตัวมาตัวบนบวกล่างชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งหรือว่าเลขรูด
วิ่งลูดเนาะค่ะปู่
ห้ากับหก ห้ากับหก
วิ่ง ลูดค่ะ
เด่นก็ได้เด่นก็ได้บ่ใส่คำว่าวิ่งเด่นเลยเดี๋ยวก็คันใส่คำว่าวิ่งว่าบ่วิ่งกันหลายปานนั้น
<laughs> เขียนไปแล้วค่ะปู่
บ่อยากฟังบ่อยากฟัง เอาว่าเลขเด่นว่าสิ
เขียนไปแล้วค่ะวิ่งลูดปักมือไว้คืออย่างนี้ ไปโลดค่ะปู่
อืม
อ่าห้ากับ
บ่มีเงินหลายปานนั้นดอกบ่มีเงินหลายเพราะสิวิ่งวิ่งมันใช้ทุนหลายแม่นอยู่แต่มันบ่ขาดทุน
แม่นอยู่ค่ะห้ากับหกบ่ค่ะปู่
อืม อ่าห้ากับหก
ค่ะ
อันที่จริงน่ะเลยพากันเล่นสองตัวจอหนึ่งเบิดหลายกว่าวิ่งรูดอีก
<laughs>
บางคน บ่ได้จักบาท
เว้าชัดเจนเนาะค่ะปู่เนาะ
อืมเอ้า ว่าความจริงดิ
<laughs> แม่นค่ะ
เอาบัดนี้เลขสามตัวเด้อ
จ้า
ห้าหกแปดห้าหกแปด
ห้าหกแปดค่ะ
อืมแล้วก็หกสามหก
หกสามหกค่ะ
สองตัว
ค่ะ
ห้าสอง
ห้าสองค่ะ
หกสอง
หกสองค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
หกแปด
หกแปดค่ะ
ก็นี่ล่ะที่ว่ามันไปออกเล่าไอ้ไปออกกันธกส
อ๋อ หกแปดไปออกธกสเนาะค่ะ
โอ้หกแปดนี่นะ
มีตัวกันบ่ค่ะปู่
มาสาดเลย ตัวกันหกสาม
กันเนาะค่ะหกสาม
อืม บัดนี้เน้นเด้อบัดนี้
จ้า
เลขเด่นเลขวิ่งเลขรูดเน้นห้า
รูดเน้นหาค่ะ
เน้นผิดกระซามีตัวมากก็ถือว่าผ่าน
จ้า
สำหรับเลขเด่นนี่
ค่ะ
คิดว่ามันไปบ่รอดมันบ่มีหมองให้มันหลบน่ะบ่มีต้นไม้ให้มันหลบบ่มีก่อหญ้าให้มันเสี่ยงน่ะ
<laughs>
เอาอีหลี
อืม สะ
เอ่อ
สามตัวเน้น
สองตัวเอ้ยสามตัวนี่เน้นไปที่ห้าหกแปด
ห้าหกแปดเนาะค่ะ ค่ะ
สองตัวเน้นไปที่ห้าแปดกับหกแปด
สองตัวเน้นที่ห้าแปด กับหกแปดค่ะ
อืม แอดมินลองย้อนเบิ่งเด้อลองย้อนไปเบิ่งของปูเบิ่งตั้งแต่สามมกราคมมาแล้วบวกแต้มหนึ่งมาตลอดเด้อ
ค่ะ
เพิ่มเฮ็ดลองเบิ่งคันสองตัวมาตัวบ่หลุดจักงวดแอดมิน
แม่นค่ะปู่ เอา
โอ้ยกับปูก็มาหลงเจ้าของนั่นล่ะยอมรับว่าหลงเจ้าของแล้วก็กลายเป็นความประมาทที่ว่าให้เม็ดเดียวแล้วมันเจ๋งดี เขาเจ็ดงวดซ้อนน่ะเห็นบ่
ค่ะ
อันนั้นก็เลยคิดว่าโอ้ยค้นพบสูตรขั้นเทพแล้วกูบัดเนี่ยว่าซั่น
ปู่
พอมันมาเพิ่มแต้มเจ้าของบ่รู้จักว่าสูตรมันเคลื่อนก็เลยไปเพิ่มน้ำมันได้เลขเจ็ดเอาดักทางมันถือ
ค่ะ
บัดนี้มันเล่น บักมูลี่บัดนี้ ได้เลขสี่เจ้าของก็บวกเป็นเลขหารูดห้าเม็ดเดียวงวดที่ผ่านมามันมาเลขสี่บาทเนี่ย
ว่าสิหนีมัน
บัดนี้เลยดักเลยถางปลาถิ่มเบิดให้มันเปลี่ยนเลยบาดมันบ่มีหมองเลียง เสียงโตดอกบัดนี้ว่าห้ากับหกนี่ว่าหั่นดอก
<laughs> ค่ะ ปู่แต่ว่าจริงๆ
มันก็ มันกระเทือนมันมันกระทบกระเทือนต่อความด้านหน้าเชื่อถือของปูไหม
แม่นค่ะปู่
ปูเลยเฮ็ดจังซี่ปูเลยเฮ็ดจังซี่
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะปู่
อ่า
งวดนี้ปู่เฮ็ดเลขได้คือเลขห้าแม่นบ่ค่ะปู่
แม่นถูกต้อง
บาดนี้ก็ว่าเพื่อมัน นั่นก็เอาเพิ่มหนึ่งแต้มก็คือหกเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นก็ห้ากับหกมาตัวสองตัวมาตัวจากนี้ไป
นี่ จ้ะ ด ดักมันไว้เลยแม่นบ่ค่ะ เนาะ
ก็มีอยู่ปูเป็นหยังคือบ่รูดสองตัวคือบ้านคือเมืองเขาคือประมาทแท้ คันรูดสองตัวมันก็ยังมีตัวถือผู้ขาก็บ่ว่าหยังดอกอันนี้แหละมันเม็ดเดียวมันบ่ถือมันเสียเงินได้ปูว่าซั่น อ้าว เจ้าก็คิดถืออยู่ตัวแล้วเนาะข้อยก็กำลังคิดสิเอาสองตัวมาโตคือกันข้อยก็ เบิดไปนำกันคือกัน นั่นล่ะว่าว่าซั่นดอกข้อยก็บ่อยากเว้าสู่ฟังแล้วว่าข้อยเบิดน้อยเบิดหลายหยังว่าซั่นดอก
<laughs> ค่ะ
อืม
คันแม่นเบิ้ลเด้อค่ะปู่มื้อนี้
โอ้คันเบิ้ลเลขรูดมันสองตัวเนาะ
ค่ะ
มีบ่ไทบ้านคันเบิ้ลเบิ้ลสองตัว
อืม
เลขรูดมันสองตัวไหม
อืม
มันก็สิบ่ห้าห้าหกหกคนบอกเหรอ
เบิ้ล เนาะ
เออ
เขียนให้เพิ่น
ก็สิเอาตัวเดียวแล้วเกิดเกิดเกิดมันบ่แม่นเด้มันก็สิมีหม่องลบคือกันตัว
เนาะ เอาคันเบิ้ลคันเบิ้ลคันเบิ้ลเขียนไว้เพิ่นเนี่ยมันมาเบิ้ลดีดีไหมคะ
อ่า เออห้าห้าหกหกนั่นล่ะ
กันเบิ้ลเนาะ เบิ้ลเนาะ
คันมันเบิ่นว่า
ห้าห้าเอา หกหกจ้ะ
อ่านั่นล่ะครบรอบด้านบ่มีหม่องลบ
คันเบิ้ลห้าห้าหกหกเด้อ เอฟ ซี เอ้ย
อืม
ลบบ่ได้แล้วบัดนี้
โซว่าคันโซว่าคันแม่น คันแม่นพากันเล่นรูดนี่รูดทั้งสองตัวนี้บ่ขาดทุนดอกแต่มันสิได้น้อยได้น้อยแต่ว่าทุนบ่หาย
ค่ะปู่
เก็บน้อยไปหาหลายสมมติว่าตาละบาทแม่นบ่สามสิบแปดบาทสามสิบแปดบาท คูณสองมันสิเป็นหกสิบหกบาทแม่นบ่
จ้ะ
หกสิบหกบาทคันถูกมาเขาจ่ายบาทเท่าใดก็พากัน บวกเบิ่งติล่ะ
บาทละร้อย
หักทุนออกหกสิบหกบาทอืม
ก็ได้
หักทุนออกหกหกหกสิบหกบาทหักออกนั่นคือกำไรที่เหลือส่วนที่เหลือ
ได้ ได้สามสิบสี่บาท
ก็ดีก็บ่ได้เอาได้ทุกงวดเอาบ่บาทนี่
จ้ะ
อันล่ะ อยากได้สองตัวจอแม่นแม่นผู้ใดก็อยากได้ปู่ก็อยากได้ เบิดหลายก็รูดปุ่นน่ะแต่ละงวดหั่นน่ะ
<laughs>
ว่าเป็นหางวาว
แต่ว่า หกแปดนี่ไปออกธกสล่างแล้วเนาะค่ะปู่เนาะนี่
แม่น
หกแปดไปแล้วเด้อ
แม่น
แต่ว่าก็บ่แน่บ่นอนบ่เลขลาวมันบ่แน่เนาะปู่เนาะ
อืมอืม
เลขข้ามเศียรพระก็ออกดิลาว บ่ได้ว่า
ปู่บ่ได้สนตามหยังกะซ้ำ
จ้ะ
ปู่บ่สนบ่สนดับสองตัวมาตัวบ่สนดับ
จ้ะ
ลาวพัฒนานี่นะ
จ้ะ
แล้วก็รัฐบาลไทยพร้อมเลขวิ่งสองตัวมาตัวบ่สนดับแต่ว่าคู่อื่นเอ่อสนอยู่เกี่ยวอยู่เข้าเข้ารบในความเป็นเซียนของแต่ละคนอยู่
จ้ะ
อืม เกี่ยวกับเลขวิ่งเท่านั้นที่บ่สนดับ เลขเด่นเท่านั้น
ค่ะ
เอาให้ทุกคนโชคดีเด้อมื้อแลง
เฮงๆปังๆกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะปู่ค่ะ
อืม
ค่ะกราบนมัสการค่ะ กะ ปู่ก็บอกแล้วเนาะค่ะลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะก็สิช่วงแลงสองทุ่มครึ่งค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ออกมาพร้อมกับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ มาพร้อมกับรัฐบาลไทย คันแม่นจั่งใดก็เบิ่งก่อนเนาะค่ะคนที่ชอบ เอฟ ซี ที่ชอบอ่าเพื่อนบ้านต่างประเทศเนาะค่ะ แอดก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะของปู่ชุ่มเงียบเนาะค่ะเพื่อปู่ว่า บาดนี้สิบ่ประมาทเนาะค่ะเป็นการไม่ประมาทก็สิมาสองตัวค่ะ ก็คือ วิ่งลูดหรือเด่นเนาะค่ะ ปูว่าวิ่งวิ่งลูดวิ่งเด่นเนาะค่ะ ห้ากับหกเนาะค่ะ แต่ว่าปูเน้นมาที่ห้าเนาะค่ะ เน้นมาที่ห้า แล้วก็สามตัวก็ห้าหกแปด หกสามหกเน้นที่ห้าหกแปดค่ะ แล้วก็สองตัวก็มีห้าสอง หกสอง ห้าแปด หกแปด หกสามอันนี้ตัวกันเด้อค่ะ ตัวกันนี่หกสามเด้อค่ะ เน้นที่ห้าแปดกับหกแปดค่ะ แต่ว่า หกแปดนี่ไป ออกลางท่อกสเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะค่ะ หกแปด กันเบิ้ลเนาะค่ะ ถ้าเบิ้ลก็สิห้าห้ากับหกหกค่ะ คันแม่นเบิ้ลเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนา แนวทางของปู่ชุ่มเงียบเมื่อนี้เนาะค่ะ ก็ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะเด้อค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องผู้ที่ติดตามลาวเนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมันๆคู่กันไปกับรัฐบาลไทยมื้อนี้เนาะค่ะ เอารัฐบาลไทยแล้วรวยแล้วก็มาเอา รวยต่อลาวลาวพัฒนาเนาะค่ะ เพื่อนบ้านเฮงๆปังๆมันๆสุผู้สุคน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้โจพารวยนำแน่ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมันเฮงๆปังๆ ไปทั้งสองอย่างเลยมื้อนี้ รวยๆค่ะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ